สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมดีเจโชกี้เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ขออนุญาตทดสอบไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สบายดีไหมครับ สวัสดีครับผม เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
อย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับ หมอปลาการันตีด้วยอาชีพ หมอผีและเกษตรกรฮะ
หน้ายางไตนึ่งครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ
ต้นยางมันไม่มีน้ำยางออกครับ
ใบกรอบ ข้าวไม่เต็มเม็ด อย่างนี้เยอะเจอบ่อย
รากจะยาวครับทำให้การเดินอาหารนี่จะดีครับ ทำให้เขียวทนนานครับ
หนึ่งซองหนึ่งกระสอบเนี่ยต่อหนึ่งไร่
อ๋อ
ค่ะ หวานเนี่ยก็ได้ผลดีอย่างเงี้ยก็พอใจ
ก็ตอนนี้มันก็ดีขึ้นอ่ะ แล้วก็โรคไอ้ราเน่าพวกต้นตายต้นเหี่ยวอะไรเงี้ย เอามาใช้สาร แล้วก็โรคไอ้ราปรับสภาพดินเนี่ยมันก็จุด
ต้นเหลืองค่ะรากเน่า แล้วก็ยอดไหม้
ค่ะ
ลูกไหม้ลูกเป็นกุ้งแห้ง
ผลมันใช้ได้เนี่ยการใหญ่การดกนะ
ค่ะ
แต่การติดก็รู้สึกติดทุกข้อ
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ดีแล้วก็ ฝักโตดีครับ
ค่ะ
ฝักโตแล้วก็รากแข็งแรงครับ ต้นรากจะแข็งแรง จะไม่ค่อยล้มครับ
ถ้าคุณปลูกมะเขือเทศไม่ได้แบบนี้นะ ให้มาซึ่งตีมันถีบหน้าผมไปเลย อันนี้คือไม่ได้ยุยงปอปั้นนะฮะ ดีก็ว่าดีไม่ดีแล้วก็บอกว่าเหี้ย นะ
ตอนนั้นหนึ่งไร่ได้เท่าไหร่ลุงโก
83ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะคาดว่าจะได้เท่าไหร่
คาดว่า ถึงเกียนผ่านครับ
หนึ่งเกวียนผ่านเลยฉลุย
ดูครับข้าวเสมอเลยครับปิ๊บไม่เคยเจอครับ ผมทำมาแล้วครับประมาณ8 ปีครับข้าวไม่เคยเจอข้าวเสมออย่างนี้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดอยากรวยอย่างผมอยากข้าวอยากเสมออย่างผมได้130 ถึง 150 เมตร นะครับต่อรวงใช่ครับบานเย็นครับ ดีเยี่ยมจริงๆครับ
ค่ะ
แล้วเพลี้ยนอดจะไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีจริงไหมคะ
ไม่มีจริง
สังเกตเห็นได้ชัดจากตาเปล่าหรือว่าต้องไป
จากตาเปล่าเลยจากตาเปล่านะมองดูไม่เห็นไม่มีเลยธรรมดานี่ถ้า ไอ้พวกเพลี้ยพวกนอดลงนี่มันจะกินให้เราเห็นเลย
ขอให้ชาวนาเนี่ยกลับมาใช้สารปรับสภาพดินสองเดียวฉีดลงดินได้ผลเห็นแน่นอนและเป็นสารที่ ไม่มีสารเคมีเป็นสารธรรมชาติจะนำพาเราสู่ ตลาดอาเซียนได้จ้ะ
นะครับแล้วปาล์มเป็นอะไรที่แก้ยากมาก และตรงนี้ทำให้ผม ประหยัดค่าปุ๋ยครับ ประหยัดค่าปุ๋ยมากๆค่าปุ๋ยนี่คืออาจจะเรียกได้ว่าลดลงครึ่งต่อครึ่งเลย ตอนนี้ สวนปาล์มผมนะครับเก็บเกี่ยวอยู่เฉลี่ยแล้วไร่ละ800 ถึง 1 ตันต่อไร่
พี่น้องทางบ้านถ้าเจอปัญหาหน้ายางตายนึ่ง ลองใช้ บานเย็นตัวนี้หน้ายางจะดีขึ้นกรีดง่ายหน้ายางจะนิ่มกว่า ปริมาณน้ำยางก็เพิ่มขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ
ใช้สารปรับสภาพดิน บานเย็นนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเปลือกนิ่มกรีดง่าย ปริมาณยางเพิ่มขึ้นที่สำคัญหน้ายางที่ตายแล้วก็เปลือกไม่ขึ้นนี่ จะขึ้นเร็วมากค่ะ ใช้แค่ อาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้วค่ะเปลือกจะนิ่มยางก็จะออก ดิฉันไม่ผิดหวังเลยค่ะ
แตกต่างจากเดิมมากเพราะว่ามันจะ อวบมันจะเขียวอย่างนี้แหละเมื่อก่อนนี้มันก็ เล็กๆเอาปีว่าปีนี้กูขาดทุนอีกแล้วมั้งอะไรก็ชงคิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอมาเห็นตรงนี้แล้วโอ้โหกำไรไม่รู้เท่าไหร่เลยเนี่ย คุ้มมาก
ค่ะ
ปรับสภาพดินเนี่ยมันผลผลิตมันเนี่ยมันก็ดีอย่างเงี้ย
อ๋อก่อนหน้าที่ไม่ได้ใช้นี่ได้อะไรกี่ตัน
100ประมาณ110 120
คาดว่าผลผลิตจะได้ประมาณเท่าไหร่
คาดว่าปีนี้นะเกือบ200มั้ง
200
ค่ะ200 ตันน่ะ
ก็ลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้นตอนแรกที่เราไม่มีการปรับปรุงดินได้เท่าไหร่ใส่จัมโบ้
คราวหนึ่งก็ประมาณ100 ถุง
100 ถุงแล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่คะ
เพิ่มมาเท่า
เท่าหนึ่งเลยเหรอคะก็เป็น200โอ้
ดีเข้าไป
โอ้ น้ำเยอะมากเลย
ต้นเขียวขึ้นใบดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยอดสวยขึ้นและผิวสวยขึ้นดีขึ้นใบ หนาขึ้นอะไรขึ้น
แล้วในเรื่องของผลผลิตที่อยู่ตรงหน้าเราคุณป้าเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะเลย
ตอนแรกที่เราไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยคือเราได้ประมาณวันหนึ่งประมาณกี่โล
สัก30 โลได้
30 โลแต่ตอนนี้ได้50 โลแล้ว
50 โล
โอ้เพิ่มขึ้นต้อง20เลยนะ
ฝากเกษตรกรทุกท่านนะใช้แบบป้าไม้นี่จะได้รวยเหมือนป้าไม้อะ
มันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อยครับมันไม่เหนื่อยผมบอกก่อนว่ามันไม่เหนื่อยเลย มันจะเหนื่อยตอนเราเก็บผลผลิตเพราะมันดกอะครับผมใส่ตั้งแต่ทีแรกเลยนะ ผมปรับสภาพดินตั้งแต่ทีแรกเลยตั้งแต่มีการไถ พอมีการไถพอวางระบบน้ำหยดเสร็จปั๊บผมหยดน้ำผมเอา บานเย็นผสมกับน้ำใส่ระบบน้ำหยดไปเลย เนี่ยผมใส่ก่อนปลูกด้วย เพราะให้มันไปปรับสภาพดินไง มีสารของไอตัวบานเย็นกับไอ้น้ำหยดเนี่ยมันจะทำให้ดินเนี่ยมันไม่แข็งพี่
อ๋อ อันนี้เป็น
คือเราคุยอ่ะมันก็หาว่าเราโม้ใช่ไหมแต่ผมอยากให้ทุกคนอ่ะมาดูสิ่งที่ผมทำผมไม่ได้โม้ผมมาปากหมาถ้าดีก็คือดีไม่ดีก็คือเหี้ยเราก็ต้องพูดว่าเหี้ยนี่มันดีเราก็ต้องบอกว่าดีไง
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นข้อเสียของเกษตรกรไทยอีกอย่างหนึ่ง สมมุติอะไรที่ใช้ดีเนี่ยจะไม่ยอมบอกกัน จะแกะ ฉลากทิ้งไปกลัวคนอื่นจะเลียนแบบ ความจริงผมอยากจะบอกเกษตรกรว่า อะไรดีเราต้องแนะนำ
อืม
อะไรไม่ดีเราก็บอกว่ามันไม่ดีแต่เกษตรกรเราบางคนมันหัวใจมันอิจฉาเกินพี่อิจฉาพอใช้ดีปั๊บไม่ยอมบอกใครนี่คือข้อเสียของคนหลายคนเป็นแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
คือผมอยากจะฝากบอก เกษตรกรว่า เซลล์นะอย่าไปเชื่อมันมาก ให้เชื่อคนที่ก็ลงมือทำอ่ะ เซลล์ไม่ได้ลงมือทำหรอก มันโกหกใช้นู้นใช้เนี่ยดี นะแต่ผมไม่ใช่เซลล์นะผม ทำเอง และผมก็ใช้บานเย็น นะผมเคยท้าเซลล์ที่ปลูกผักเนี่ย บอกมึงเก่งเหลือเกินมึงลองปลูกให้ดูอย่างที่มึงพูดดิทำได้ไหมไม่กล้า ไม่กล้าแต่วันนี้ที่ผมมาแนะนำบานเย็นเนี่ยเพราะผมลงมือทำและมันได้ดีผมบอกก่อนผมไม่ใช่เซลล์ผมไม่ใช่นักแสดง ผมคือหมอผี ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีแต่บานเย็นมันดีจริงๆ ถ้าไม่เชื่อ มาหาผมได้ ผมก็จะแนะนำเลยว่าให้ทำอย่างไร นะ ผมบอกก่อน ผมไม่ใช่เซลล์ที่ดีแต่พูดแต่ผมคือผู้ลงมือปฏิบัติและทำจริงฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบเปิดเพลง ทดสอบเสียงเปิดเพลงจาก YouTube ตอนนี้จะทดสอบถอดสาย ออก ถอดสายกล้องออกนะครับ
ยวเปลี่ยวสวง เฝ้าคิดถึงรวงพุ่มพวงควันทิ้ง เคยได้จับเกี่ยว เกี่ยวข้าวกับเจ้าทุกปี แต่มาบัดนี้ มิมีเจ้าเหมือนดังเคย โอ้รวงเอ๋ยหนอรวง ข้าเจ้าลืมสัญญา หรือรวงเอ๋ยเจ้าบอกให้คอยเนื้อเพียง3 ปีหล่อนจะมาให้พี่นี้ชื่นเชยเจ้าลืมเสียถิ่น แม้ถิ่นนาที่เคย โอ้รวงเอ๋ยไปอยู่ที่ใด หรือเจ้ามัวเพลิน ในเมืองกรุง เลยลืมท้อง บ้านนาไกล หรือโดนเขาทำให้ช้ำใจ เจ้าเนื้อจึงไม่ กลับบ้านนา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับ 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 เสียงชัดเจนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงชัดเจนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงชัดเจนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงชัดเจนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงชัดเจนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
สวัสดีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 อ้าวทำไมมันซ้ำวะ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  1 2 3 4 5 6 7 8 มันเป็นเสียงจี๊ดอย่างนี้วะ ครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตทดสอบ Live สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ